5 6 เจ้าช่อมารีคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะเวลาค่ำคืนสวยจริงนะเวลาค่ำคืนโอ้จันไปไหนทำไมจึงไม่ส่องแสงเดือนมาบังแสงสว่างเมฆน้อยลอยมาบังแสงสว่างก็จางหายไปแสงสว่างก็จางหายไป เจ้าช่อมารี คนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะเวลาค่ำคืนสวยจริงนะเวลาค่ำคืนโอ้จันไปไหน ทำไมจึงไม่ส่องแสงเดือนแสงสว่างเมฆน้อยลอยมาบังแสงสว่างก็จางหายไปแสงสว่างก็จางหายไป เจ้าช่อมารี คนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะเวลาค่ำคืนสวยจริงนะเวลาค่ำคืน โอ้จันไปไหน ทำไมจึงไม่ส่องแสงเดือนแสงสว่างเมฆน้อยลอยมาบังแสงสว่างก็จางหายไปแสงสว่างก็จางหายไป โอ้ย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  ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจ เจ้ารักฉันก็ไม่รัก เจ้าหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโค้งเธอไม่ได้ เธอจะงามที่ไร เธอจะงามที่ไรเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจ เจ้ารักฉันก็ไม่รัก เจ้าหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโค้งเธอไม่ได้ เธอจะงามไม่ได้ เธอจะงามไม่ได้เหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจ เจ้ารักฉันก็ไม่รัก เจ้าหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโค้งเธอไม่ได้ เธอจะงามที่ไร เธอจะงามที่ไรเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจ เจ้ารักฉันก็ไม่รัก เจ้าหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโค้งเธอไม่ได้ เธอจะงามที่ไร เธ อจะงามที่ใดเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา โอ้ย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  อีแต่อีแต๋วอีตาโต้งเต้งอีแต่อีแต๋วอีตาโต้งเต้งพ่อแม่ยกให้ชอบใจจริงๆตะละลา โอ้ย อาโอ้ มา ไทยนะจังมา แต่ฉันมองเห็นว่าเธอสวยกว่า เธอนั้นสวยจริงๆสวยยิ่งกว่าเทพธิดา เธอนั้นสวยหนักหนาสวยกว่าชีวาของฉัน หากเธอตายฉันคงวายชีวันมาตายด้วยกันขึ้นสวรรค์ไม่รำกับเธอขึ้นสวรรค์ไม่รำกับเธอ ดอกบัวไทยนั้นช่างงามผุดผ่อง แต่ฉันมองเห็นว่าเธอสวยกว่า เธอนั้นสวยจริงๆสวยยิ่งกว่าเทพธิดา เธอนั้นสวยหนักหนา สวยกว่าชีวาของฉัน หากเธอตายฉันคงวายชีวันมาตายด้วยกันขึ้นสวรรค์ไปลำกับเธอขึ้นสวรรค์ไปลำกับเธอใครเมมะกรูด ใครเมมะกรูด ใครเมลูกสาวมาแลกลูกเอาว่าเอาเว้ยลูกเคยบองยาวตะละลา โอ้ย โอ้ มารำไม่เอ้ยตาดำมารำกันหน่อย ลำกันให้ดอยจะมดจะมอยแรงน้อยเดินลำ ลำหน่อยลำหน่อยลำหน่อยแม่งามคำเชิญ เชิญมารำแม่งามคำรำให้กายมารำไม่เอ้ยตาดำมารำกันหน่อย ลำกันให้ดอยจะมดจะมอยแรงน้อยเดินลำ ลำหน่อยลำหน่อยลำหน่อยโอ้แม่งามคำเชิญเชิญเชิญมารำโอ้แม่งามคำรำให้กาย มารำไม่เอ้ยตาดำมารำกันหน่อย ลำกันให้ยงดอยชะมดชะม้อยแน่น้อยเดินลำลำหน่อยลำหน่อยลำหน่อยโอ้แม่งามคำเชิญเชิญมารำโอ้แม่งามคำรำให้กายมาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ยมาแล้วมาแต่ของเขาของเราไม่มาแต่ละลา โอ้ ยวนยาเล ยวนยวนยาเล หัวใจว้าเหวไม่รู้จะเหตุไม่หาใครจะซื้อไปยวนที่ได้ย้อนย้อนจะซื้อไปยวนที่ได้ย้อนย้อนแล้วเอาน้องนอนธำมรงค์นอนไฟ ยวนยาเล ยวนยวนยาเลหัวใจว้าเหวไม่รู้จะเหตุไม่หาใครจะซื้อไปยวนที่ได้ย้อนย้อนจะซื้อไปยวนที่ได้ย้อนย้อนแล้วเอาน้องนอนธำมรงค์นอนไฟ โอ้ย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  แต่แต๋วตาตกเด็กแต่แต๋วตาตกเด็กพ่อแม่ยกให้ชอบใจจริงๆตลาด โอ้ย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 
ค่ะเราชมการแสดงกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมอาจารย์คะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่มากๆเลยทุกวันเราก็คิดไม่ถึงว่าเด็กเล็กๆโรงเรียนเล็กๆนะฮะแต่มีความสามารถในการแสดงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็เราก็ยอมรับนะฮะผมก็จะพยายามหาโอกาสให้เขาได้มีเวทีแสดงบ่อยๆมากขึ้นอย่างน้อยทำให้ศิลปินพื้นบ้านได้มีความสุขบ้างนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะแต่การแสดงกลองยาวชุดนี้นะคะแปลกนะคะตรงที่ว่า
แปลก
ปกติจะมี นักแสดงผู้หญิงมารำ
ฮะฮะ
เป็นการรำคู่ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่อันนี้จะเป็นการแสดงในลักษณะของ เหมือนผู้ชายอย่างเดียวค่ะเหมือนเป็นวงดนตรีวงหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมคะ
เขาผสมกับลำโทน
ลำโทนค่ะแล้วที่น้องๆได้ที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์คิดว่า เพราะเหตุใดคะกรรมการถึงให้คะแนน
มีน้องฟ้าเป็นกรรมการด้วยท่านหนึ่งนะครับเราก็เชิญกรรมการมาหลากหลายนะฮะเป็นนักวิชาการอาจารย์นิชลาเป็นนักวิชาการนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่น้องฟ้านี่เป็นวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นนะคุณอธิคมสือพัฒมานั้นเป็นนักแต่งเพลง
ค่ะ
ส่วนคุณอมรทวันศักดิ์นั้นเป็นช่างภาพมืออาชีพเลยนะครับแล้วอาจารย์เตือนใจถมอินนั้นเป็นนักวิชาการวัฒนธรรมซึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้ง5ท่านเนี่ยถือว่าหลากหลายเมื่อคะแนนออกมาอย่างนี้รวมกันแล้ว บ้านธำมรงค์ได้นะครับออกมาก็ออกมาน่าภูมิใจตรงที่ว่ามันเป็นความเห็นที่เป็นส่วนรวม
เอกฉันท์ใช่ค่ะ
นะฮะชัดเจนครับ
ค่ะ
ไม่ปิดสายไม่ค้านสายตาคนดูแน่นอนฮะ
ใช่ค่ะค่ะวันนี้ รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะต้องมาถึงเวลาที่เราจบรายการวันนี้นะคะวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์สิงห์สำราญและท่านอาจารย์ Santi Apairach ต้องขอลาคุณผู้ชมไปกันค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ